นะคะ เนี่ยค่ะเขาทำเป็นกล่องแบบนี้นะคะ นะคะ กล่องแบบเนี้ยนะคะกล่องใหญ่ๆแบบเนี้ย1 กิโลนะคะ กล่องละ1 กิโล 2 ออย 49 เซนนะคะ แก่นตะวันโทพินน้ำบัวนะคะ เยอะนะคะร้านนี้ เนี่ย โทพินน้ำบัวนี่แหละ โลละ2 ออย 49เนี่ยเยอะเลย เนี่ยเยอะเลยมาดู นี่มันทำใส่กล่องไว้แต่มันออกรากแล้วล่ะ แต่หัวมันใหญ่ใหญ่ หัวสดบัวเต็มเลย สวยมากๆเลยอ่ะ รัดเอาไป6 กล่อง 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 9เหลือ มาซื้อหัวแก่นตะวันค่ะ ที่เมืองแบ็คคาเมนอีกเมืองหนึ่งนะคะ ข้ามเมืองมาซื้อเลย ถ่ายถนนข้างทางให้ดูค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านทางเยอรมันก็เป็นแบบนี้แหละ วันนี้สวยนะคะ แดดออก แดดออกอากาศดีนะคะ อยู่ที่ 23 องศานะคะ รัดไปเก็บกระเทียมเสร็จแล้วรัดก็เลยมาซื้อหัวแก่นตะวัน ได้มา6 กล่องนะคะ วันนี้ราคาลดด้วย จาก3 ออย 99 ยูโรนะคะ 3 ออย 99 เซนน่ะเนาะเขาลดเหลือ3 ออย 49 เซนนะคะ ซื้อได้ถูกอยู่ เพราะว่าเขาเริ่มแก่แล้วเนาะ รากออกแล้ว แต่ก็ยังอร่อยอยู่ ถ่ายข้างทางให้ดู รถเมล์เยอรมันค่ะ เป็นแบบนี้แหละ นะคะ นี่ก็เป็นลับไว้เรามาลักลับดีกว่า อุ้ยผักลับเต็มเลยอ่ะ ผักน้ำมัน ผักลับเต็มเลย ค่ะ แบ็คคาเมน เมืองแบ็คคาเมนนะคะ มีความเป็นธรรมชาติหลงเหลือเยอะนะคะ เมืองนี้ นะคะ เห็นไหมคะ ข้างทางเขาก็จะเป็นแบบนี้
ไปวันนี้หน้าไปแห้งทุกวันเลย
ที่เยอรมันความเป็นธรรมชาติหลงเหลือเยอะนะคะ ข้างทางเขาก็จะมีต้นไม้
ไปขี่ม้าน่ะถ่ายม้าน่ะ
อ๋อถ่ายม้าเหรอ ทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งหญ้าเลี้ยงม้า ถ้านั่งตรงนั้นก็ นี่แหละค่ะ สวยนะคะ หน้านี้จะสวยนะคะ เยอรมัน เนี่ยต้นลับนะคะ เขียวๆเห็นไหมคะ เต็มเลย ต้นลับแถวนี้เยอะนะพี่เนาะ วันหลังเรามาลักเก็บต้นลับดีกว่า
เมื่อวานเนี่ยนั่งรถมาก็
มาหักเลย หักตอนยังไม่มีดอกนี่แหละอร่อย คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เดินทาง ก็เงียบแบบนี้แหละในรถเมล์นับหัวได้ ถนนโล่งสบาย เดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างทาง ต้นไม้ที่ยืนอยู่นี่เขาไม่ได้ตายนะคะ เขาจำศีลอยู่ เดี๋ยวสักหน่อยแดดออกหน่อยเขาก็เขียวแล้วค่ะ หน้านี้เป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิ นะคะจำศีลอยู่ ไม่ได้ตายนะคะ ต้นไม้เมืองหนาว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รัฐจะให้ดูอะไรคะวันนี้ รัฐจะให้ดูแก่นตะวันนะคะ เมื่อวานรัฐไปซื้อแก่นตะวันนะ ร้านแขกนะคะ ร้านแขกเข้ามาขาย ร้านตุรกีนะคะ กล่องนี้1 กิโลนะคะ สดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครจะซื้อไปปลูกนะคะ ไปซื้อตามร้านแขกได้เลยนะคะ ตอนนี้ หัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เขากำลังจะออกรากด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยค่ะอยากเกิดมากแล้ว แต่ก็ทานได้อยู่นะคะ แต่เขาก็จะงอกรากแบบนี้แหละ ถ้าใครปลูกก็สามารถเอาไปฝังดินได้เลยนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลย หัวใหญ่มากๆเลย นะคะ สดๆเลย แก่นตะวันนะคะ รัฐซื้อได้ถูกนะคะ เมื่อวานนี้รัฐไปได้มา6กล่อง นะคะ ดูเขาออกรากค่ะ เราก็ตัดรากตรงนี้นะคะ ตัดจุกตรงนี้เราก็ปอกเปลือกเราทานได้นะคะ เพราะหัวเขาแก่มากแล้วนะคะ เขาก็จะออกรากเหมือนพวกตระกูลมันฝรั่งนะคะ ถ้าเราใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ หกกล่องเมื่อวานรัดทานไป หมดไป1กล่อง ตอนยังไม่ถึงบ้านนะคะ ก็ปอกทานที่รอรถมาบ้านนะคะ นี่ค่ะ รัดได้มาทั้งหมด6กล่อง แต่หมดไปแล้วนะคะ หมดไปแล้ว1กล่องเมื่อวานเนี่ยค่ะดูค่ะรากเขากำลังออก เนี่ย รากกำลังออก เราก็ตัดส่วนที่เป็นรากเนี่ยค่ะจุกตรงนี้ไปฝังดินได้เลยนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แก่นตะวัน เมืองนี้เขาจะเรียกว่าโทพินน้ำบัวนะคะ โทพินน้ำบัว เนี่ยค่ะดูหัวเขา อันนี้ก็ออกรากแล้ว หัวใหญ่มากเลยค่ะ หัวเขาจะเหมือนขิงนะ ใหญ่มากๆเลย นะคะ เนี่ยนะอยู่ข้างในก็ออกรากแล้วด้วยดูค่ะ รากออกเต็มเลย ไปซื้อนะคะ ถ้าใครอยากนำมาปลูกนะคะ ไปซื้อร้านแขกร้านตุรกีนะคะ ตอนนี้กำลังลดราคา ปกติจะโลละ399 499นะคะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะลดราคาแล้วเพราะว่า เขาเป็นหน้าเก็บเกี่ยวแล้วไงคะ แล้วก็เวลาไว้ในที่เย็นมากๆ เขาก็จะออกรากแล้วด้วย แต่ก็ยังทานได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ มาให้ดูสั้นๆนะคะ หัวแก่นตะวันนะคะ ถ้าใครอยากซื้อมาปลูกหรือว่าซื้อมารับทานนะคะ ก็ ไปซื้อตามร้านตุรกีได้เลยนะคะ ร้านแขกร้านขาย Asian shop นะคะ ร้านไทยก็น่าจะมีนะคะ บางร้าน ก็ลองไปสั่งดูนะคะ หัวแก่นตะวันนะคะ ทานแล้วมีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยขับไขมันในเส้นเลือดนะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ กล่องนี้ยิ่งออกรากเยอะเลยนะคะดูดิ ดู เดี๋ยวรักก็ทานอยู่นะคะ แล้วรักก็จะเอาไปปลูกด้วยแล้วก็ทานด้วยนะคะ ส่วนมากก็ทานนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ เอาแก่นตะวันมาให้ดูค่ะ ว่าเมื่อวานไปซื้อแก่นตะวันได้มาทั้งหมด6กล่อง แต่ทานไปแล้ว1กล่อง มาค่ะ มาทานหัวทาน แก่นตะวันกับรัดเนี่ยค่ะกำลังมีหน่อ แล้วก็ตัดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้แล้วเราก็เอาไว้ปลูกได้ เราจะมา ทานสดๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้แก่นตะวันกำลังถูกนะ เพราะว่าเขาเริ่มจะออกรากแล้วเริ่มแก่มากแล้ว ทุกร้านก็จะเอามาลด ปกติจะแพงนะคะ ช่วงนี้เขากู้กันนะ นี่ค่ะหัวเขายังไง สามารถทานได้เลยนะคะ